เหนื่อยมากตอนนี้ระวังนะ
คือสุดยอดทางลงก็สุดยอด
หนูแทบเพลีย
หนูแทบเพลียแล้วพี่อะดูพี่ เอาตั้งหลายจุดแล้วมียอดเท่านั้น
บุกป่าฝ่าดงสุดๆค่ะพี่
ไม่เอาแล้วพี่ดูหน่อยเอาพี่บนหน่อยบน
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ขาหนูสั่นแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะพี่
เหนื่อยค่ะ
ขึ้นก็ลำบากตอนลงลำบากกว่า
ตอนแรกเราคิดว่ามาบินสวย
หนูคิดเหมือนหนูนี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกเหมือนกันนะคะ
ๆบอกว่าใจเรียนนะ เรียนไปก่อนตอนทำงานแล้วค่อยไปเที่ยว ก็เรียนพอทำงานปุ๊บ เป็นไงล่ะ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานทำงานทำงาน
พี่บอกว่าให้หนูอะลองไปเที่ยวคนเดียวดูบ้าง ก็เลยใช่มันติดใจค่ะแม่หลังจากนั้นหนูก็ไปเที่ยวทุกที่เลยค่ะยังชั่ว ลมเย็นๆใช่เหมือนหนูแบบรู้จักพี่เนี่ย
เจอคนใหม่
ก่อนที่จะไป Pattaya นะคะทุกคนก็แวะศิลปากรนิดนึงค่ะพี่ดี
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากไม่ค่อยได้เจอนางมาหลายเดือนแล้วจะลองไป Pattaya อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เราก็นั่งรถตู้มาที่ Pattaya นะคะทุกคน เราจะไปเขาระเบิดที่หนองใหญ่นะคะ แต่วันนี้ไปไม่ทันนะคะ ก็เลยจองที่พักไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตด้วยนะคะ วันนี้โชคดีมากโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ Pattaya แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นงานคอนเสิร์ต Pattaya Festival นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศงานมาให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ งานคอนเสิร์ต Pattaya Festival เริ่มที่ 5 สิงหาจนถึง 27 สิงหานะคะ ทุกคนวันนี้วันสุดท้ายด้วยเราโชคดีมากเลย ภายในงานนะคะมีของขายมากมายนะคะ แต่ค่อนข้างราคาแพงนิดนึง แล้วก็จะมีเสื่อมาให้ด้วยนะคะ ราคา 40 บาท คนตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากงาน Pattaya Music Festival แล้วนะคะทุกคน ก็ต้องบอกก่อนว่างานฟรีค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันก็ดีนะ ตอนแรกเราจะไปเล่นร่มร่อนเนาะแต่ว่าไม่ทัน แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยงานคอนเสิร์ตเนาะเราก็แบบทันด้วยอย่างน้อยก็ยังได้ไปดูงานนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าเราแบบดูนานไม่ได้เราต้องรีบกลับแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมผาดโผนนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่จะมา Pattaya นะคะ ถ้าจะมารถตู้นะคะ ต้องจองล่วงหน้าเนาะตอนไปกลับด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปแถวชายหาด เราก็นั่งรถตู้มาต่อถึงสี่แยกอำเภอบ้านบึงนะคะ แล้วเราก็เหมาวินไปที่อำเภอบ้านบึงต่อไปที่หนองใหญ่ แล้วก็ไปที่เขาระเบิดเลยทีเดียวนะคะ ไปแล้ว ตอนแรกเราก็หลงทางนิดหน่อยนะคะ กว่าจะขึ้นเขาได้นะคะทุกคน จริง ๆ มันมีอีกทางหนึ่งนะคะ แต่ที่ทางที่เราไปเนี่ยมันทุลักทุเลมากจริงๆค่ะทุกคน บางทริปเราก็เน้น luxury บางทริปเราก็ไม่ได้เน้น luxu นะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวที่แท้จริง อาจจะมีลำบากบ้างนะคะ ความลำบากในการท่องเที่ยวก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ เพราะชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ เราก็ไปต่อรถตู้มา 90 บาทนะคะ แล้วก็เหมาวินมานะคะ ทุกคน ตอนนี้เดินทางขรุขระมากแล้วก็หลงทางด้วย เดี๋ยวเราจะไปถึงที่นู่นแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เหนื่อยมากตอนนี้ พี่ไม่เคยมาเจอทางขรุขระแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ครั้งแรกใช่ไหมครับพี่ หนูก็ไม่เคยเดินทางแบบนี้เหมือนกันค่ะ อุปสรรคในการเดินทางบางทีมันก็สอนให้เรารู้จักความอดทนมากขึ้นนะคะทำให้เราเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากขึ้น บางวันมันอาจจะดี บางวันมันอาจจะร้าย เราก็ไม่สามารถรู้ได้อยู่ที่เราต้องปรับตัวกับมันนะคะ การเดินทางในครั้งนี้มันเป็นมากกว่าการเดินทางในครั้งไหนๆนะคะ
น้อง น้อง ถ้าอย่างนี้รถใหญ่เข้ามาไม่ได้หรอก
ไม่ได้แน่บางทีวิดีโอหรือรูปภาพที่เราเห็นใน YouTube หรืออะไรต่างๆนะคะ บางทีมันก็สวยงามก็จริง แต่ว่าเวลาเราเดินทางบางทีมันก็ลำบากนิดนึง แต่เพื่อถึงเส้นชัยเราก็ต้องอดทนและพยายามมุ่งมั่นไปให้ถึงนะคะ ขอวางก่อนไม่ไหวแล้วค่ะ แป๊บนะคะ
คือสุดยอดทางลงก็สุดยอด
หนูแทบเพลีย
ฮะ
เปล่าค่ะหนูแทบเพลีย
หนูได้เบียร์แล้วพี่ดูพี่ โอ้ เกิดมาในชีวิตครั้งแรกนะ
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
ได้
ตายแล้วทำไงดีอะ
ค่อยๆไป หัวน้ำมันจะไม่ดี
หนูว่าหนูลงดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงนะคะ
ใช่
สิ่งที่เราได้ในระหว่างเดินทางมันมีค่ามากกว่าของแบรนด์เนมหรืออะไรต่างๆที่เรามีนะคะ เรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ได้ไหมคะ ระวังนะคะพี่
ผ่านมาตั้งหลายจุดแล้วไม่ยอดเท่านั้น
คือลมร้อน จะตายแล้ว เหนื่อย ในที่สุดเราก็เจอทางแล้ว นี่ค่ะทุกคน เหมือนเขาเพิ่งก่อสร้างเลยเนาะ ไม่เหนื่อย เห็นทางลาดยางแล้วหนูโล่งเลย
ขึ้นเหรอ
น่าจะขึ้นแล้วค่ะและแล้วเราก็มาใกล้ถึงลาน ร่อนล่มนะคะทุกคนที่เขาระเบิดแล้ว
ไม่รู้อยู่ไกลอย่างนี้ไหม
ก็ไกลครับ
ไกลเหรอ
เขาพาดูขึ้นเขา
ถ้า
ค่ะ
บินล่มใช่ไหม
บุกป่าฝ่าดงสุดๆค่ะพี่
ไม่เอาแล้วพี่
ไม่เอาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
มัน
ค่ะ
แบบสุดยอดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ
คอนเทนต์เอาวินขึ้นเขา วินขึ้นเขา
ขาเปียกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตากแดดได้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่ข้างบนแล้วเราก็จะไป ร่มร่อนกันนะคะก่อนที่เราจะกลับนะคะทุกคน
เขาอะไรไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวไอ้วิดีโอให้หน่อยเอาพี่บนหน่อยบนหน่อย ความรู้สึกไงความรู้สึกไง
นี่ ดูรถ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 เลย นี่ถ่ายเต็มรถเลยนี่ลงเฟซได้เลยเนี่ย
โอเคโอเคเป็นไงเป็นไง
เนี่ยดูเนี่ย เนี่ย
มีนักบินจ้างให้ขึ้นมาส่ง
ใจเขารักใจผมก็สู้ลูกค้าให้มาส่งผมก็สู้ ถามเขาเลยเขาบอกโอ้พี่หนูเหนื่อยเกินแต่ผมว่าดูเว้ย
เฟิร์สทำแล้วเหรอครั้งแรกป่ะ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกมาเหมือนกันน้องเขาก็ไม่รู้พี่เขาไม่รู้เหมือนกันต่างคนต่างไม่รู้
นี่ นี่ดูนี่ ถ้าเมื่อกี้ถ่ายรูปตอนขึ้นเขามานะแล้วจะร้องโอ้ย
ผมไม่เยอะผมไม่เยอะเมื่อกี้ผมพิบากมาแล้ว
เพราะแล้วถ้าเกิดมันเป็นอะไรรถกระบะมันเข้าไม่ได้
เออ ใช่แล้วรถพี่เป็นไรบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยเหรอ
ฮะ
สุดยอด
ของประเทศไทยครับ โช้คแตก
สุดยอดวิน
จ้างวินมอเตอร์ไซค์มาส่ง โช้คแตก
ค่ะ
ต่อเลย
ต่อเลย
ใจต้องสู้ ใจสู้อยู่แล้วผมอ่ะ
โอเค ยอดเยี่ยมโอเคครับ
คอนเทนต์สุดยอด
โอ้ถามน้อง
เอาวิน ขึ้นเขาครั้งแรก ครั้งแรกของเราเหมือนกัน ที่มาลมร้อน
น้องเป็นนักบินด้วยเหรอ
ค่ะ
น้องเป็นนักบินเหรอ
ที่ขาขึ้นมาเมื่อกี้
เปล่า การมาเที่ยวเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องการประสบการณ์ค่ะ คนดัง คนดังแล้วหนึ่ง
ดังเลยเหรอ
ดังแน่
ดังทำไมดังอ่ะ
นี่หนูจะไปลง TikTok
รอ เอาลงเลยตามสบาย
ปัญหาที่เราพบเลยนะคะ ก็คือการกางร่มนะคะ ต้องรอลมนะคะ ทุกคนเรารอตั้งแต่ตอนเที่ยงจะมาร่มร่อนแล้วมาให้ถึง เริ่มตั้งแต่ตอนหลงทางครั้งแรก
ใช่
หลงทางหลายรอบแล้ว แล้วก็เจอหิน
ทางผิดทางถูกอ่ะ
เข้าทางผิดทางถูกรถล้มรถเปื้อนโคลน สุดจริง คนดังค่ะทุกคน
คนดังครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเมธีครับ
เมธีชื่อเล่น
อ๋อชื่อเล่นอย่าไปเอามันเลยครับเพราะชื่อเล่นไม่ได้เพราะ
เรียกว่าพี่เมธีก็ได้ ร่อนร่มนะคะ ตอนนี้เขาอัพราคาแล้วเป็น 1,500 นะคะ ตอนนี้เราก็ดูว่าเราจะได้ร่อนร่มหรือเปล่า เพราะว่าดูจากลมแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อุปสรรคในการร่อนร่มนะคะ ก็คือต้องดูทิศทางลมดีๆนะคะ ทุกคนบางทีร่มเราก็ หล่นนะคะ อีกอย่างก็คือเขาจะดูที่สภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้ามันโอเคก็จะได้ขึ้น แต่ถ้าไม่โอเคเขาก็จะแบบ ได้แค่ระดับนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะคะ อันนี้อาจารย์เขาก็มาสาธิตให้เราดูนะคะ ว่ามันอยู่ระดับนี้นะคะ แต่จริงๆมันขึ้นได้สูงมากกว่านี้ ถ้าอากาศมันดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันที่เราไปอากาศไม่ดีเลย ก็เลยไม่ได้ไปร่อนร่มนะคะ แต่ก็ไม่เสียใจเนาะเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ไปศึกษาวิธีการเล่นของเขาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ลมยังไม่มาก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ ในวิดีโอนี้เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าบางทีเราอาจจะต้องผิดหวังกับบางอย่าง แต่อย่างน้อยเราก็ มองโลกในแง่บวก อย่างน้อยเราก็ได้ศึกษาวิธีการเล่นได้ประสบการณ์ต่างๆ ในการท่องเที่ยวนะคะ เราอาจจะเจอปัญหาบางอย่างในระหว่างเดินทาง แต่อย่างน้อยมันก็สอนให้เราเติบโตมากขึ้น เสียดายมาก ไม่มีลมก็เลยไม่ได้เล่น <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราขอตัวกลับก่อนนะคะ เราก็เดินลงเขานะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรากำลังเดินป่านะคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ระวังนะคะ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
หนูเป็นภาระจังเลย
ไม่เป็นไรนะ
ถ้าเราเดินตรงกลางจะดีกว่าไหม
ลองดูที่ก่อน
ตรงกลางดีกว่าค่ะพี่
ลองดู
มันดินมันไม่ค่อยมี
เอานึกว่าเราจะเล่นสไลเดอร์กันไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
นั่งหลังตามไม่ทันเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะนั่นนะคะ
โอเคลองพักนิดนึง
เหงื่อไหลอ่ะ
เหนื่อยมากค่ะ
ฝรั่งไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
มานั่นแหละ
อ๋อ
ขาหนูสั่นแล้วอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ทางข้างหลังนี่โหดมากเลยนะข้างหลังนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้นี่มีน้องเขานั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นข้างหลังเลย
มัน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมันมีทั้งน้ำมีทั้งโคลน
สุดยอด
เดินเดินเหนื่อยมากค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะพี่
โอเค ได้ละ ตอนนี้ไม่ชันแล้วลูกโอเคค่อยๆเดิน
เหนื่อยค่ะ สนุกค่ะ
สนุกค่ะ ประสบการณ์
ค่ะ เหนื่อยจริงอะไรจริง
ค่ะ
ลงนิ่งๆเลย
แล้วอย่างนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
ค่ะ
เขาทำความสะอาดทุก
เขาคิดเท่าไหร่
เหมาค่ะ
เหมา
หนูมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยค่ะตรงชลบุรีเลยค่ะพี่
มอไซค์อะนะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
พันกว่าบาทบ้านบึงแล้วก็ไปหนองใหญ่เสร็จแล้วก็มานี่ต่อเลยค่ะแล้วก็ทางไม่ใช่ทางสะดวกด้วย
เล่นมอไซค์เขาบ่นไหมนะ
<laughs> นิดนึงค่ะ รถเขาพังอะพี่คิดดู
พังเลยเหรอ
ใช่ข้างล่าง
เขาคิด
รถเขาพังจริงๆค่ะเพราะว่าแบบผ่านก้อนหินผ่านโคลน
ขึ้นมาได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ
ค่ะมีผ่านน้ำด้วยแล้วก็มีรถล้มด้วย วินล้มค่ะไม่ใช่หนูล้ม <laughs> ก็แบบไม่เคยคิดว่าทางชีวิตจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้ถือว่าน้อย
อุ้ย
อยากจะลงมาใครก็พักสักหน่อยเนาะพัก4-5 นาที
ได้
ค่ะหนูก็ไม่ไหวแล้ว
จะเป็นอย่างนั้น
อุ้ย เหนื่อยมากค่ะทุกคน ตอนขึ้นก็ลำบากตอนลงลำบากกว่า
จะวิ่งขึ้นโชว์ก็หักหน้ากันเกินไปก็เลยเดินเอานี่ น้องเนยบอกผมจะวิ่งขึ้นโชว์ก็นะ
ถือว่าสุดนะถ้าวิ่งขึ้นโชว์อะ
<laughs> ยังไม่ได้ วิ่งขึ้นไงวิ่งขึ้น
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งพักก่อนนะคะเหนื่อยไม่ไหว เตรียมไฟแล้วหนึ่ง อย่าดม
อย่าดม
พี่เป็นคนที่ไหนเหรอคะ
เป็นคนเชียงใหม่
อ๋อ
แต่ว่ามาทำงานกรุงเทพ
ทำงานกรุงเทพแล้วก็มาเที่ยวที่นี่
ใช่ ไม่ได้มาเที่ยวก็คือ อันนี้เป็นอากูแบบแท้ๆ
อ๋อ อากูแท้ๆ
อันนี้เป็นหลาน
ใช่
แล้วเขาเป็นนักกีฬาโดดร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเลยชวนมา
เขาเลยชวนมาแล้วเราก็อยากมา
ค่ะ
แต่แรกๆเราคิดว่ามาบินสวยๆ
หนูคิดเหมือนหนู มีสวยๆลงไปหาอะไรกินข้างล่าง
อากาศมันแกล้งอากาศมันแกล้ง
แต่นี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกเหมือนกันนะคะลงเขา
ที่ทำคอนเทนต์นี่คือ เปิดเป็นเพจท่องเที่ยวนี่เหรอ
เปิดใน YouTube ค่ะ แบบหนูทำคลิปแนววอล์กอะค่ะพี่
ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เมมชื่อไว้อะไร
หนูฝากช่องหนูไปเที่ยวทุกที่ค่ะ
ดีเลย
ล่าสุดก็เชียงราย
เก่งนะ
เนี่ยค่ะ จิมมี่เมมโมรี่จะไปเที่ยวอีกแล้ว จบทริปนี้
ดีนะ ทำงานแล้วไม่ค่อยได้เที่ยวอ่ะ
ค่ะหนูก็คิดแบบนั้นเลยค่ะหนูก็เลยเที่ยวก่อนดีกว่า
ตอนเด็กๆหม่าม้าบอกว่าตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
เรียนไปก่อนตอนทำงานแล้วค่อยไปเที่ยว ก็เรียนพอทำงานปุ๊บ เป็นไงล่ะ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานทำงานทำงาน
ใช่
แล้วก็
พอเราจะสนุกกับการทำงานจนไม่มีเวลาเที่ยว
มันไม่สนุก
มันไม่สนุกเหรอคะ
แรกมันก็มีไฟ
ค่ะ
หลังๆก็
แผ่วๆ
ก็
แผ่วๆหน่อย
หน่อย
เราต้องมีหนี้เราถึงจะทำงานแล้วก็
มี passion ด้วย
จริง จริง
ใช่
เมื่อก่อนหนูอะกลัวมากเลยเวลาเที่ยวคนเดียว
อันนี้ก็กลัวอันนี้ไม่เคยเที่ยวคนเดียว
ใช่ค่ะแล้วพอแบบว่ามีรุ่นพี่บอกว่าให้หนูอะลองไปเที่ยวคนเดียวดูบ้าง
ติดใจไหม
ก็เลยใช่มันติดใจค่ะแม่หลังจากนั้นหนูก็ไปเที่ยวทุกที่เลยค่ะขอนแก่นก็ไป
เราก็ได้ไปเจอคนใหม่ๆ
ภูเก็ตก็ไป ใช่บางทีก็ไปทำความรู้จักคนใหม่ๆอย่างเงี้ยเหมือนหนูแบบรู้จักพี่เนี่ยเพิ่งรู้จักพี่อย่างเงี้ยแบบหนูเป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่าย
มาอยู่ที่นั่ง
โอเค
มันไม่ได้น่ากลัวนะคะพี่ แต่ตอนแรกอะน่ากลัว
ไปเลย
ลมอุ้ยตายแล้ว
พัดปลิว
ก็ยังชั่ว ลมเย็น
สบายแล้ว
สบายแล้ว
ประสบการณ์เยอะอะ
ตอนแรกอะหนูไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกว่าอยากเป็นอะไรแล้วพอไปโรงเรียนหลายๆอย่างแบบหนูรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตัวเอง ตอนแรกเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ก็หาไปเรื่อยๆแล้วพอไปท่องเที่ยวบ่อยๆก็ เจอต่างชาติบางทีหนูก็พูดไม่ได้แต่ก็อยากพูด
แต่เดี๋ยวสักวันก็เก่ง
ค่ะ
นี่ก็ไม่ได้หาตัวเองก็เรียนตามที่แบบเหมือนผู้ใหญ่เขาคิดว่าอันนี้คนดีไปเรียนสายวิทย์สิอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ค่ะ
อ่ะก็เรียน
เพื่อนหนูก็เป็นอย่างนั้น
ก็เรียนไป
เราค่ะเราถึงไหนแล้วคะ
ถึงแล้วถึงที่จอดรถ
ถึงแล้วมั้ง
ตอนนี้เราก็ถึงข้างล่างแล้วนะคะทุกคน อาจารย์เขาก็แนะนำโรงเรียนเกี่ยวกับร่อนร่มเนี่ยค่ะ ใครสนใจก็ไปติดต่อได้นะคะ เราก็ขอติดรถรุ่นพี่ไปนะคะ ตอนนี้เราก็กลับที่กทมแล้วนะคะ พี่ฟิวก็พาเรามาส่งแล้วนะคะทุกคน ก็ รอดูทริปถัดไปได้เลยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ในทริปนี้เราก็รู้สึกประทับใจมาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเจอประสบการณ์อะไรหลายอย่างในทริปนี้เยอะเหมือนกันนะคะ